อ่ะพี่ไม่เสร็จก่อนลงไปก่อนปัดวิก่อน
สนุกไหมครับสนุกไหม
อย่าไม่นับทวิตก่อน ดีหรือไม่ดีดีหรือไม่ดี
จริงเหรอ เขาดุป่ะเขาดุป่ะ
อยู่ตรงไหน
เขาแล้วเหรอ
พี่ออฟบอกว่าหนึ่งเดียวไบโพล่า เอาคุณดูว่าไบโพล่าเหมือนกันเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวจิ้น
ชอบสิ
เนี่ย
ชอบ
ในไลฟ์อะเราบอกเขาไปว่าเดี๋ยวมีทั้งหมอนแล้วก็ร้องไห้พร้อมๆกันน่ะ
แต่ก็มีจริง
แต่มีจริงแล้วนะมีจริงแล้วหนึ่ง อะไรนะ
ชอบซีนไหนครับชอบซีนไหน
สายตา
ปาโลครับปาโล
แหม พี่ปอนในเรื่องอ่ะ เป็นคนตกปลาเนี่ยโดนตกกันยัง ใครโดนตกไม่มี
ตอนจบยังมาขอเป็นเพื่อนอยู่เลยนะโห
เอา ก็เขามาจับอะ
ผมยื่นปืนไปแล้วคุณก็จับอย่างนี้ โถโถโถ
นะ จับไว้
อันนี้คือแค่เริ่มต้นนะฮะมันยังเหลืออีกเยอะเลยที่แบบว่าให้น่าลุ้นแล้วก็ ฟินๆกว่านี้
อุ๊ยแต่ขอบคุณทุกคนนะที่ปั่นทวิตอ่ะ 70,000 ไม่คิดว่าจะแบบ <laughs> วันนี้มัน special หน่อย
เราเป็นคนบอกว่าถ้าเทรนอันดับหนึ่ง
อ๋อพี่เป็นคนพูดใช่ไหม
เราเป็นแอคทิพรส
งั้น รอดูว่าจะอันดับหนึ่งไหมถ้าอันดับหนึ่งผมให้สิทธิ์เลือกเลยว่าจะให้เราทำอะไร ฮะสัญญาแล้วแต่ต้องถึงหนึ่งโลกนะ
ไม่
เราเป็นคนเขียนเองว่าที่หนึ่งโลก เราดิวกันแล้ว โอเค
ทุกคนเห็นใน
รอ
MV ป่ะที่เขาเรากอดเขาที่บนตึกร้างอ่ะ รอดู EP นั้นนะทุกคน EP peak อ่ะ
ที่ไหน
EP peak
อ๋อ EP 5 EP
EP 5 เขินนะเขิน
แอบงอนนะเนี่ยในทวิตมีแต่ปาล์มหล่อปาล์มหล่อปาล์มหล่อ
ไม่จริงไม่จริงผมเห็นทุกอันนะ
ไม่
ภูวินน่ารักมากเลยคุณหนูน่ารักมากเลย
พี่ปอนหล่อมากเลยพี่ปอนตกปลาเนี่ยโอ้โห ฉากที่พี่ปอนทำอย่างเงี้ย พี่ปอนหล่อมากเลยอ่ะ
ใครหูแดง ไม่เหรอ มันพวกเดียวกันเนี่ยหูชอบเลย
เนี่ยพี่เคยเยี่ยมเขาได้แล้วหนึ่ง
เขินนะเนี่ย
ไอ้นะ เยี่ยมมากเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมาก
ผม เป็นกรรม
แปลกๆนะทำไมคุณหนูดำกว่าชาวเล
อะไรนะ ชาวเลชาวแดดชาวเลเป็นคน กรรมพันธุ์ดีครับผม อะไรนะ Again
อะไรนะ
อะไรก็ต้องรอดูนะฮะมันต้องมีแหละ
คุณหนูไม่มีตกปลามีแต่ตกปลา
แรงมาก สู้กับยังไงดีอะ
แหมปลาบนฟ้าทำฉันไว้เยอะ โดนบ้างเป็นไงล่ะ
ไปได้เป็นเลยเมื่อกี้
เปล่าหนึ่งเดียวไม่ได้แอล
เห็นในทวิตมีคนถามก็เนี่ยแอลเก่งทั้งในชีวิตจริงและในเรื่องด้วย เมื่อกี้ไง ตกปลา ใช่เหรอ อะไรนะ ครับ ฮะ
Is your voice okay?
เดี๋ยวคุยจะตกไหมเหรอ
Is my voice okay? No. <laughs> No. ปามชอบก่อน
หนึ่งเดียวชอบก่อน
ปามชอบก่อน
หนึ่งเดียวชอบก่อน
เอางี้ไม่ต้องเถียงคุณเลือก
จริงๆ EP 1ก็ชัดเจนแล้วนะว่าใครชอบก่อน
ก็ปาล์มไงคนบ้าอะไรเดินตามตลอดเวลา
เนี่ย เขาไม่ยอมเป็นอย่างนี้เขาไม่ยอมนะครับ
กระโดดอะไรนะ
ใครกระโดด
อะไรอ่ะ
คุณหนูได้ข่าวว่ากระโดดกำแพงบ่อย
อ๋อ
ทำไมเราไม่ใส่เขาอ่ะ แต่เราไงว่าคุณหนึ่งขาดแคลเซียม
โอเค ไม่เถียง ไม่มีคำจะเถียง แต่โอเคชอบกันใช่ไหม
ดีมาก
คิดว่า EP 2จะเป็นไง ต่อนะ นี่ก็เจ็บคอนี่ก็ปวด อ๋อเออเพลงเป็นไง
ร้องให้เขาฟังไหม
เสียงไม่ได้
ช่วยร้องช่วย คุณจะร้องให้คุณฟังเหรอเอาเลยเหรอ
ก็พี่ขอให้ร้องก็ร้องให้
เนี่ยเดี๋ยวนี้แอลเก่งจริง
อย่ากลัวเลยรักฟ้าจะพาให้เราต้องห่างกัน แค่เธอรอตรงนั้นแล้วฉันจะหาเธอให้เจอ หากวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไร ให้เธอจำไว้เลย
กูผมแดง
ว่าฉันมีเธออยู่ เพื่อเธอแค่คนเดียว
ไม่ไหว
ไม่กล้า ไม่กล้า เดี๋ยว
ขอท่อนภาษาจีนด้วยค่ะ ขอท่อนภาษาจีนด้วยค่ะ
สักหน่อย
เอา ร้องให้รอบหนึ่งแล้ว ถ้าอยากฟังอีกก็ไปฟังใน YouTube ไง นี่เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็ออก Spotify ออก Apple Music ออกนู่นนี่นั่นแล้ว
การลูกไม่เหมือนกัน
เอาไม่เหมือนกันตรงไหนอ่ะ
เหมือนกันอยากฟังสดๆไง
งั้นเก็บไว้ Exclusive ครั้งหน้าแล้วกัน ก็ถ้าครั้งหน้าไม่มาก็ถือว่าพลาดไง เอ้า อาจจะมีอีเวนต์อาจจะมีอะไรไง เดือนธันวายังตอนนี้ยังไม่ บอกอีกนะ พรุ่งนี้คือ งานค่ะ แล้วก็มะรืนก็คืองาน เลข3คิว เดี๋ยวดูซิว่า จะเป็น4ไหม ไม่คือพี่โจเขาทำงานละเอียด
ใช่
จริงๆคือแบบหลาย ๆ ครั้งที่เราไปอยู่กองอ่ะมักจะถ่ายไม่ทันเพราะว่าเราถ่ายแบบหลาย cut
เราปั้นหลายคัดใช่ใช่
ใช่เราปั้นหลาย cut ดังนั้นแบบหลาย ๆ ซีนอย่างเงี้ยอย่างเช่น ไอ้ดาดฟ้า
กระดาษฟ้าสิ่งสุดท้ายที่ทุกคนเนี่ย
เราลืมเสียง
เรื่องเสียงอย่างที่บอกครับผมว่าอีกสุดท้ายอ่ะที่อยู่บนดาดฟ้าของ EP 1กว่าจะผ่านโอ้โหแบบ
ไอซีนที่บอกว่าเป็นเพื่อนกูไหมอ่ะอันนั้นอ่ะจริงๆเราต้องถ่ายตั้งแต่แบบ8 โมงเช้า
ใช่
แล้วทีเนี้ย8 โมงเช้าอ่ะถ่ายไม่ได้เพราะมันมีวันที่ผมลงว่ามีทั้งเสียงเรือเสียงรถเสียงวัดอ่ะอันนั้นอ่ะคือวันนั้นแล้วคือเช้านั้นเนี่ยแหละที่มีเสียงทุกอย่างก็เลยต้องยกไปตอนเย็น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ตอนเย็นเข้า
ครับ ก็มีอีกก็มีเสียงอีก แต่ก็ เอาเถอะก็ต้องถ่าย
แต่โดยรวมมันออกมาดีก็โอเคทุกคนชอบโอเคครับ ชอบมากชอบ
อ่ะนี่ขอบคุณมากไหนเนี่ยมีหนึ่งแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
อะไรนะ สูงสูงสูงแต่ไม่ที่เห็นมันยังมีตะข่ายไง มันยังมีตะข่ายอยู่ก็โอเค
นะ
คือ อะไรนะ อยากโดนดูดเหรอ
มีคนหนึ่งดูข้างในครับ
ดูดตรงไหนอะ อะไรนะ
จริงๆแล้วเขาไม่งอหรอกเขาแค่เกรงใจคนอื่นเดี๋ยวรอดู EP ต่อไปก็รู้เอง
เหรอบริการตรงนี้ได้เหรอ
ครับ ครับ
หยอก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  แต่โอเคใช่ไหม EP นี้ งั้น เราเจอกันอีกทีก็ EP 12เลยไหม ไม่ แต่ถ้าอย่างเงี้ย EP 12 ก็คือต้องมีดูในโรงไหม
EP 12บอกเลยว่าพีคโคตรพีค อะไรครับ ไม่บอก รอดู รอดูรอดูรอดู
เอ้ย แต่นี่อยากรู้ว่า พอซีรีส์มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ได้เป็นแบบ รักแบบวัยรุ่นหรือแบบวัยใสอะไรแบบเนี้ย
ใส่
มันแปลกไหมหรือว่า ไม่แปลก
อ่า
อ๋อ
จ้ะ
เออ
อะไรนะครับ แสงสวยใช่ไหมครับ
แสงสวยแสงสวยต้องขอบคุณคนนี้เลยแสงคนที่ทำแสงเนี่ยคือคนที่ชื่อใน Twitter คือนัทเคอะ
นัทเคครับนัทเคที่ผมแกล้งเขาบ่อยๆ
ใช่ใช่คนนั้นน่ะเป็นคนทำไม่ใช่แสงทำสี
สีใช่
คนทำแสงก็คือพี่รัฐ
แล้วก็ตัด MV ด้วย
พี่รัฐเป็นตากล้องที่ถ่ายพวกนิทานพันดาวด้วย ผลงานการันตีทีมงานเราดี
เออ
ก็ดีไหมเดี๋ยวดูแล้วกันให้คนดูเป็นคนตัดสินใจว่าดีหรือไม่ดี
ต่างจากหมอกปีไหมฮะ
อะไรนะ ใคร อ๋อ ใช่ครับ ฮะ ใช่ เดี๋ยวรอวันที่มันถึงอันดับหนึ่งก่อน ทุกคนจะว่าอะไรก็แล้วแต่คนสุดท้ายที่เลือกต้องเป็นเธอนะ
จำได้
ไม่มีการแบบไม่มีการใครแบบเข้าไปแฮกเขาเดียวนะคือมันหลอกแบบไม่ได้นะ ทิพ อะไร ทิพรสใช่ไหม โอเค ได้เดี๋ยวรอดู ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพี่เขาเปลี่ยนนามสกุลละ
วันนี้ชีอุ้ยขอบคุณครับ นี่หายแล้วเนี่ยผมหายเร็วครับเนี่ยตอนนั้นผมล้มจริงนะไม่ใช่แผลพ็อปนะล้มจริง
มันจะมีสักคิวไหมที่ไม่เจ็บ
ผมพูดเนี่ยแล้วใช่ไหมครับว่าผมมาทำเพื่อคุณอย่างเดียวทุกอย่างเนี่ยผมเจ็บตัวเพื่อคุณอย่างเดียวนะ ล้มก็ล้มจริง
หล่อลื่นจนสะบันไส้อะ
ก็คือมันเป็นซีนที่วิ่งออกจากบ้านครับแล้วก็ ไปเคาะรถแล้วก็ลื่น
อย่างนี้วาดภาพไปก่อน รถอะมันกำลังออกแล้วปาล์มก็แบบคอรถแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสร็จปุ๊บพอรถมันไปแล้วใช่ไหมพี่แกก็วิ่งตามรถแล้วมันเป็นถนนแบบถนนลูกรังอะ ที่มันเป็นหินอะ พึกลงไป
ไม่เจ็บครับหายแล้วเนี่ย ตอนแรกก็เจ็บนะตอนนี้ไม่เจ็บ
อ๋อ มี ใช่ใช่มีข้อศอกเจ็บ พี่
ฉีดยานะ
ข้อศอกผมเจ็บอะคือโดนในปลาผลักนะ
เออ ทำไมผมโดนดุแล้วไม่มีใครเล่า ไม่ก็คือมันเป็นซีนแบบว่าเปลี่ยนอารมณ์รอดูนะซีนนั้นก็พีคเหมือนกันนะอยากให้ดู
อารมณ์ อย่างนี้มันก็จะพีทุกเรื่องแล้วป่ะ
จริงๆมันพีคทุกตอนนะ อะไรจ๊ะ
แอบกลัวว่าคนจะไม่ชอบคนไบโพล่าดิ
อะไรนะ วันนี้อ่ะ ชอบฉากเจอกันครั้งแรกมาก ชอบแบบสวัสดีครับ ไม่ทำไมนะทำไมต้องแบบไหว้
ก็ อ้าวคิดดูมีคนที่แบบ อายุโตกว่าหรือแบบอายุเท่ากันมาหวัดดีอะรู้สึกไงอะ
เพราะคุณเป็นเจ้านายผมไงครับ
ตอนนั้นยังไม่รู้ไงครับ แต่โอเคนะชอบกันใช่ไหม อ่ะชอบก็ชื่นใจแล้ว หายเหนื่อยหน่อย
แน่นอนก็สู้กันมากเลยเพราะว่าอยากให้ทุกคนชอบครับ
ก็เดี๋ยวหลังธันวาปุ๊บก็หวังว่าจะได้นอน แต่ก็คือต้องบอกว่าก็เลือกเองนะเลือกที่จะทำงานเองนะ
แต่เราก็ต้องสู้ไงอยากให้ความสุขทุกคน
เพราะจริงๆแล้วตอนแรกพี่แจ็คก็เตือนแล้วว่า แน่ใจเหรอเราจะไม่ได้นอนนะจะเหนื่อยมากนะ
แล้วก็ เหนื่อยจริงๆนะครับ
แล้วเราก็บอกเขาว่าเฮ้ยไม่เป็นไรยังไงก็ไหว
ตอนนั้นตอบแล้วเอามาเลยผมขอทุกวันเลย
เออ
ก็สนุกดีครับ
วันนั้นเซียนนี่ แต่ก่อนเซียนนี่บอกว่าอยากทำงานแล้วอยากถ่ายเพื่อนายแล้ว
ก็นานแล้วตอนนี้คืออ๋ออยากได้วันนอนทุกวัน
ไม่ได้ค่ะไปว่าเขาไม่ได้เขาเลือกเอง
ก็ตอบเพื่อนายเลย
เพื่อนายยังไม่จบเลย ผมยังถ่ายผมยังเหลือกันอีก3 คืน พี่ใจเย็นก่อน
ได้ดูนานๆแน่นอน
เอาก็มัน นานๆอยู่แล้วไงแค่แบบ โอ้ยเอาสกายกลางปีก็มาแล้วเพื่อนายกว่าจะจบก็นู่นเดือน2เดือน3แล้ว ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ดูเขาหน่อยดิดูเขาหน่อย
ไม่ต้องรีบให้พี่โจทำงานบ้าง
ปาล์มกับหมอกดูต่างกันปะ ต่างไงต่างไง ปาล์มกับหมอกดูหล่อ
จะปีกันหนึ่งเดียวใครโวยวายกว่า
คุณหนึ่งเดียวเขาหล่อจะตายโถ
อ๋อ
ได้ถ่ายรูปกันดีกว่าทุกคน
ขอบคุณมากนะวันนี้ที่ทุกคนมาขอบคุณครับ
กลับบ้านกันดีๆนะครับทุกคนไว้อีเวนต์หน้าเรามาเจอกันเยอะๆแบบนี้เลย
ได้ขอสักรูปหนึ่งนะ เร็วมากเลยนะ ขอบคุณครับ
เกลียดอ่ะ จะดีนะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ บ๊ายบาย
เป็นเพื่อนที่ดีไหม เอาเหรอ เอาคนที่ช่วยเต้นด้วย
โดน บ๊ายบาย
จ้า